สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับผม กับช่อง Lifestyle by ขุนหาญนะครับผม อืม อันนี้เป็นงานนั่นเขาทำทางจากนี้ไปเลยเหรอ อันนี้ คณะอะไรใหญ่ขนาดนี้ ฮะ มันรถวิ่งได้เลยเด้อืม อันนี้ทำคันนานะครับผม โอ้โห ใหญ่มากครับ ประมาณเมตรห้าสิบแล้วครับ คันนาดูท่าทางแล้ว เมตรห้าสิบ เหยียบได้ไหม เหยียบได้ โอ้ เหยียบได้ แข็งมากครับ อือหือ เหยียบได้เลย เหยียบได้เลย สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม สวัสดีครับ มาลุยกับอัน เค เอ็กซ์ ศูนย์สามสาม นะครับผม ตู้แอร์ครับบนนี้ครับ ตัวสามตัน สามจุดสามตันนะครับ ขับเคลื่อนโดยน้ำมันนะครับผม ไม่ได้ไฟฟ้า <laughs> เว้าไปเนาะ <laughs> อันนี้เป็นงานอันเห็ดคันแท้หน้าเลยครับผม หมูใหญ่แห้งครับผม ปีกงานแรก งานแรก งานใหม่หลังจากเก็บเกี่ยวนะครับผม ผู้ใดอยากได้งานอยากได้ให้เฮ็ดหยังติดต่อได้นะครับผม ราคามิตรภาพ <laughs> เครื่องยนต์เท่าไหร่เนาะสามสูบ เหมือนตัวนั้นเลยใช่ไหม เครื่องยนต์สามสูบครับผม เราต้องมุมมองให้มัน นะครับ อุ้ย หมื่นครับหมื่นอืมระดับฝีมือนะครับพี่น้องครับผมสนใจติดต่อได้ครับผม โอเคนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม ครับ สวัสดีครับผม